ฝาแฝดชัดๆถ้าเป็นขับที่ฝาแฝดเลย แจ็คเก็ตมาได้ฮะแจ็คเก็ตเบอร์ร้อยฮะ ยี่สิบสองวิ แจ็คเก็ตเบอร์ร้อยฮะ เม็ดเม็ดใหญ่ไหม ใหญ่แล้ว ใหญ่ไปหน่อยใหญ่มาก เม็ดใหญ่มาก
ฝนตกครับพี่น้อง ลองไม่ได้ครับลื่นมากเลยตอนนี้ฝนตก ต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้อาจจะได้แค่เห็นทรงรถนิดหน่อยนะครับ น่าจะได้เห็นทรงแค่นี้นะครับเพราะฝนมันตกครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจังมาลองใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแรง ฝนตกแรงฝนตกแรงนะครับต้องกลับ ฝนตกครับฝนตก นี้ฝนลงนิดนะครับ แล้วก็ผมก็มองไม่เห็นทางด้วย เพราะมันไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ต้องค่อยๆขับกลับนะครับ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับก็ ลองไม่ได้ครับเพราะว่าฝนมันลงเม็ดแล้วนะครับ ฝนตกแรงแล้วครับ เดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูนะครับ เพราะรถคันนี้ไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้วย แล้วก็เป็นมันเป็นรถแข่งเต็มตัวเนาะ แล้วก็เนี่ยเปียกหมดเลยข้างหน้า ก็พอออกมาเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่าลื่นนะครับ เดี๋ยวสนามหน้าค่อยมาซ้อมใหม่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ฝนตกไอ้มาร์คจะไปจอดตรงไหนได้อ่ะ
มันไม่มีแล้วมันเต็นท์เต็นท์ก็อยู่ไม่ได้
ใต้อุโมงค์อ่ะ
ใต้ใต้อุโมงค์จอดได้อยู่แต่สามคัน
ไปเลยเราเข้าใต้อุโมงค์ดีกว่าไปขึ้นรถเลยใต้อุโมงค์ดีกว่า
ลื่น
ลื่นนี่ออกไปลื่นเลยไอ้เหี้ยพอออกไปปุ๊บแม่งแวดเลย
ลื่น
เอ้ยแต่ชุดนี้ยางชุดนี้ออกดีกว่า ยางชุดนี้ดูดดูดออกไปเลยแต่ว่าไปโดนน้ำไงพอโดนน้ำลื่นเลยทีนี้
แต่แป๊ะเนี่ยให้ลูกพี่ burn ให้หมดดอกเลย
โอ้ย
<laughs> เร่งใหญ่เลยนะวื่นวื่นวื่น
โอ้ตกตรงนี้ด้วยพี่หยองเข้าเข้าไหนเข้าเลยพี่พอแล้วพอพอพอมาเสียงเสียงเลยพี่หยองโอเคพอพอ
ลื่นลื่น
ลื่นมากฝนตกฝนตกเปียกหมดเลยครับ